พระพราหมณ์กำลังจะเตรียมพิธีครับ สวัสดีครับพี่หนุ่มกำลังไปเคลียร์ หม่องจอดรถอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหม่องจอดรถ ที่จะเข้ามาในงานเนาะครับ นี่เด้อครับผู้ใดเข้ามานี่ครับมาเส้นข้างๆ อัน ข้างๆออฟฟิศนี่ครับ ตรงมา ข้างๆนี่ครับ แล้วก็ สิมาลงหม่อง ที่เฮาจัดกิจกรรม ไอ้กินเลี้ยงรอบที่แล้วนะครับสิเป็นหม่องจอดรถ นี่ครับ สิมาลงหม่องนี้จอดรถได้ครับ มาลงหม่อง สามารถมาจอดข้างหลังได้นะครับ สามารถจอดรถได้เลยครับข้างหลัง มาจอดข้างหลังได้เลยเด้อครับผู้ใดมาร่วมงาน พื้นที่กว้างขวางครับ ใช่ครับตอนเช้าบรรยากาศดีมากครับวันนี้อากาศเย็นดีนะครับ นี่จะเป็น บ้านบอสนะครับ
นี่นะนี่แต่คือผมจุดแดงไว้คือผมดึงไว้
เวทีคอนเสิร์ตจะ หันหน้าเข้ามาทางบ้านเลยนะครับ นี่ครับเวทีคอนเสิร์ต อยู่หน้าบ้านเลยครับเวทีคอนเสิร์ต เวทีคอนเสิร์ตนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น บริเวณพิธียกเสานะครับ ทีมพ่อพราหมณ์เป็นกำลังจะเตรียม เครื่องบวงสรวงนะครับ ทีมไลฟ์ก็มาถึงแล้วนะครับ ไลฟ์สดทีมบ่าวภูไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณนั่งร่วมพิธีนะครับส่วนโรงทานกับซิมี ฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางนี้แล้วก็ จะมีฝั่งทางนี้นะครับโรงทาน ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์รถเวทีออกนะครับ เพราะว่าอีกจักหน่อยคนก็น่าสิหลายแล้ว นี่ครับ หมองนี้เพิ่นสิ ลงทุนทุบ หัวเลยนะครับเนี่ย เพื่อเด็ด ออกง่ายๆ หัวกับแบบน้าเนี่ยแห้ง ครับ มันเป็นปูนบ่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำนักงาน แต่กำลังสำนักงานก็ลงพื้นลงอย่างแล้วล่ะครับคราวเดียวกันสิแล้วครับก็ลงพื้นแล้วนี่ นี่เด้อครับพูดเองมาร่วมงานสิมีเส้น อยู่ข้างๆออฟฟิศครับข้างๆสำนักงานนี่ครับตรงนี้นะครับสามารถขี่รถลงมา ได้นะครับลงมาสิมีหม่องจอดรถอยู่ข้างหลังอีกอยู่ครับ พื้นดินเป็นตาก็จะมีฝุ่นในจักหน้อยครับ เพราะดินแห้งนะครับ
เอารถเบียร์คันเขาออกแล้วเนี่ย ฟังเรื่องง่าย
สำนักงานก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ นี่นะครับบริเวณ ทางเข้า นี่แหละครับ ถ้าเขามานี่ก็มาเส้นข้างๆนี่เลยนะครับ ข้างๆนี่ ลงไปข้างๆนี่ได้ครับ เพราะว่า ทางเขาข้างในนี่คือเขาบ่ได้แล้วนะครับเพราะ ปิดไว้แล้วนะครับ เพราะว่าข้างในก็จะเป็น โรงทานเป็น พิธีนะครับ จอดรถบ่ได้แล้วข้างใน แต่สามารถจอดบริเวณหลังบ้านได้ครับ ถ้าจะลงไปข้างๆนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทุบไปเห็นอย่างนอกจ้าขามออกก็ได้ มันมีรถใหญ่อยู่ครับก็เลยสิได้ทุบออกนะครับเพื่อ รถสิได้ออกง่ายๆนะครับเป็นรถเวที ครับ ครับ สิมีรถแบบรถฟู้ดทรัครถพวกนี้ไหมครับเข้ามาก็แบบจังสิได้เข้าออกสะดวกนะครับ
เศร้าขนาดนั้น เขาคือมันจะเศร้าแท้ ก็ไปบ่ได้เด้
ก็เลยจำเป็นต้องได้ทุบออกนะครับ สวัสดียามเช้าสวัสดีครับ นี่ครับก็จะเป็นอีก หนึ่งทางเข้าไปจอดรถนะครับตรงนี้เป็นบริเวณข้างๆบ้านนี่แหละครับ อันนี้รถเวทีก็กำลังเคลื่อนย้ายออกนะครับ ถามหน่อยครับโตเกียวมาเล่นที่เชียงใหม่ไหมครับ อันนี้ผมก็บ่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งในคิวงานนะครับ ลงทุนทุบกำแพงออก เลยนะครับ
อย่างของ
นะครับก็ได้ทุบ
ขนาดข้างกำแพงเลย
แม่นพังกำแพงกับพี่ปัญถามว่าทุบออกเห็นหยังเนาะจ้าโอ้เสียดายว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้เสียดายเฮ็ดไหม
<laughs>
มันเฮ็ดใหม่อยู่แล้วครับผม มันจะเปลี่ยนกำแพงตัวนี้ใหม่อยู่
อ่า
เปลี่ยนใหม่อยู่ครับ ตัวเหนียวออกก่อนเพราะว่า นึงล่ะเขาจำกัดคือเรื่องเดี๋ยวรถผมมาพอดี เลยต้องให้ย่างว่าหนีผมมาพอดี
ครับ
ค่อยเป็นสัตว์เป็นส่วนพอดี ว่าเสียวออกแต่ว่าหันลืม เอ้ยดีสร้างคนเอาออก
เป็นเวทีนะครับ
ตอนนี้ถือได้ ถ้ามีน้อยเดี๋ยวออกก่อนถ้ามีไง
นี่ก็จะเป็นโรงทานนะครับโรงทานอุกัดหลายครับ บรรยากาศเย็นดีครับ สวัสดีตอนเช้าค่ะสวัสดีครับ ทีมไรก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ สิพาเบิ่งหม่องจอดรถนะครับ จะ ลงมาหม่องนี้ แต่คันใหญ่เนี่ยก็ง่ายครับผมแต่ถ้าคันน้อยเนี่ยครับจะ ลำบากนิดนึงนะครับเพราะมันหลุม ครับก็จะมาทางนี้นะครับจะเป็นเส้นข้างๆบ้านนี่แหละครับ